งั้นให้พี่ตั้นอธิบายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงละกันว่าในส่วนเนี้ยมันมีเรื่องอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างคะ
ครับ บับ3เนี่ยนะครับก็ว่ากันด้วยเอกเทศสัญญานะครับซึ่งเอกเทศสัญญาเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องของ
ค่ะ
มูลหนี้มูลเหตุที่ให้เกิดหนี้
ค่ะ
หนี้มันอยู่ในบับ2ถูกต้องไหมครับหนี้คือบับ2บับ2ว่ากันด้วยหนี้นี่คืออะไรทางไงใช้หนี้ยังไงอะไรเงี้ยนะครับแต่บับ3นี่คือส่วนหนึ่งของการทำให้เกิดหนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกิดหนี้ในบับ2ก็ไปว่าในส่วนที่2แต่อันนี้มูลเหตุให้เกิดซึ่งจะว่ากันด้วยเรื่อง1ซื้อขายเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ซื้อขายให้แลกเปลี่ยนเช่าทรัพย์เช่าซื้อนะครับจำนองจำนำค้ำประกัน
ค่ะ เอออืม
แล้วก็ตัวแทนนายหน้าจ้างทำของ ขนของ
อืม
นะครับแม้กระทั่งเรื่องของการ ปล่อยอะไรนะให้นะครับเนี่ยพวกนี้เกี่ยวข้องหมดเลย
อืม
กลายเป็นว่ามันใกล้กับชีวิตประจำวันของทุกคนในบับที่3ทุกคนจะต้องใช้
ค่ะ
บับ3ในการใช้ชีวิตทุกวันเลยนะ
ใช่
เช้ามา สั่งกาแฟ1แก้วร้านอาหารนี่คือซื้อขายจริงป่ะเนี่ย
ใช่ อาใช่
อยู่ใกล้ตัวเราทุกวันนะครับให้ลูกขอตังค์ไปโรงเรียน <laughs> คือ
อืมอืม
ให้โดยเสน่หาเนี่ยมันใกล้ตัวเรามากเพราะนั้นเป็นเรื่องที่น่าคุยและเราอาจจะคุยบับ3เนี่ย เป็นบับสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ท่านผู้ชมอยากจะ รับรู้เรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีกระแส มาอยากให้คุยแบบอื่นด้วยแล้วค่อยว่ากัน
อย่างลักษณะสมมุติว่าพ่อแม่ให้ลูก
ครับ
แล้วขอเรียกคืนในเหตุลูกแบบประพฤติแบบเหมือนกับประพฤติแบบเป็นลูกทรพีเนรคุณ
เนรคุณ เขาเรียก เนรคุณ
แล้วจะเรียกคืนยังไงคะอย่างงี้
ถ้าเกิดว่าเป็นอสังหาเนี่ยค่อนข้างจะยากเพราะอสังหานี้ให้แล้วคือกรรมสิทธิ์โอนไปเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ย่อยสลายไปหมดแล้ว
อา ค่ะ อืม
แต่ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์นะครับเช่นที่ดินบ้านนะครับพวกนี้มันยังคงอยู่
อืม ค่ะ
นะครับจึงถึงจะฟ้องเรียกคืนได้แต่ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์เนี่ย
อืม
ไม่ฟ้องเรียกคืนไม่ได้
อืม
มันก็ไปแล้วไปเลยไงครับ
อืม
นอกจากว่าเอ้ยมันมีข้อมูลอยู่ว่ายังมีเงินอยู่ในบัญชีก็จะเรียกคืนแต่ว่าข้อดีของสังหาริมทรัพย์ก็คือมันไม่จำเป็นต้องคืนในทรัพย์ของเดิมไง
อาค่ะ ค่ะ
นะครับเช่นให้เงินไปล้านหนึ่งฟ้องเรียกเงินล้านหนึ่งเป็นเงินที่คนที่รับการให้เนี่ย
อืม อืม อืม
หามาเองก็ถือว่าได้เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นอสังหาเนี่ยก็ต้องเป็นทรัพย์ชิ้นนั้น
อืมเรื่องของการกู้ยืมนี่อยู่ในบับนี้ด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เอออันนี้ก็ประเด็นเยอะเหมือนกันเรื่องของการกู้ยืม
กู้ยืมก็เยอะมันมีทั้งกู้ยืมกู้อยู่ส่วนกู้นะยืมส่วนยืมนะ
ค่ะ ค่ะ อา
กู้ก็คือเราไป เหมือนกู้เงินมาอย่างเงี้ยนะครับก็คือแล้วก็เขาเรียกว่ากู้จะเป็นการกู้ที่เขาเรียกว่าทรัพย์ที่กู้เนี่ยมันหมดไปเลย
อืม อืม
เวลาคืนไม่จำเป็นต้องครับทรัพย์เดิม
อาค่ะ
นะครับถ้าเป็นการยืมเขาเรียกว่ายืมใช้คงรูปกับ
อา ยืมใช้สิ้นเปลืองไหมคะคงรูปกับสิ้นเปลือง
ถ้ากู้ สิ้นเปลืองใช่กู้เนี่ยคือสิ้นเปลือง
อา
ก็คือไอ้ทรัพย์ที่ยืมเนี่ย
ค่ะ
ที่กู้ยืมเนี่ยนะ
ค่ะ
ไปเลยสิ้นเปลืองหายไปเลย
ค่ะ อืม
นะครับส่วนถ้าเกิดว่าคงรูปก็คือต้องคืนในทรัพย์ชิ้นนั้น
อา
แต่ถ้าสิ้นเปลืองเนี่ยไม่ต้องคืนในทรัพย์ชิ้นนั้น
อืม
นะครับอันนี้ก็เกี่ยวข้อง
ทีนี้เรื่องของการกู้คุณผู้ชมขาแบบไหนเนี่ยที่จะถือว่าเป็นหลักฐานที่เราเก็บได้บางทีเนี่ยอาจจะคุยโทรศัพท์แล้วมีการกู้ยืมเงินกันผ่านทางแชต LINE หรือแอปพลิเคชันต่างๆอันนี้เนี่ยคือหมายถึงว่าหลักฐานในการกู้ยืมเงินเนี่ยตอนนี้มันต้องเป็นแบบไหนต้องเก็บแบบไหนถึงจะเป็นหลักฐานที่มันสมบูรณ์แบบที่เราสามารถที่จะใช้ในการฟ้องร้องได้คะ
คือ สิ่งที่เราจะคุยประเด็นแรกก่อน
ค่ะ
เรื่องของการ กู้ยืมกู้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ
กู้ยืม สิ้นเปลืองนะครับหมายถึงว่าก็คือการกู้ยืมเงินประเภทหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นกฎหมายเนี่ยเดิมทีบอก500 บาทขึ้นไปต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือถึงจะฟ้องได้
อืม ค่ะ
ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น 2,000 เพราะฉะนั้นจำไปที่
อา
2,000
แค่2,000เองนะคะ
ใช่ครับ
อืม
คือถ้าเกิดว่า กู้เกิน 2,000 บาทขึ้นไป
ค่ะ
ไม่มีหลักฐาน อย่างหนึ่งอย่างใดลงลายมือชื่อของผู้กู้เป็นสำคัญ
อืม
นะฟ้องร้องบังคับกันไม่ได้
อืมแสดงว่าต้องเอาหลักฐานเฉพาะลายมือชื่อของผู้กู้
นะครับ ใช่ครับผู้กู้เท่านั้น
ผู้ให้กู้ไม่เป็นไรไม่มีไม่เป็นไรพยานล่ะคะ
ไม่เป็นไร ใช่ครับ พยานก็ไม่จำเป็นเพราะเขาใช้พยานเอกสารอยู่แล้ว
อา อาค่ะ
คดีแพ่งก็ดีจะใช้เอกสารเป็นหลักไม่ค่อยใช้พยานบุคคล
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต่ำกว่า 2,000
ค่ะ
ไม่ต้องมีหลักฐานก็ฟ้องได้
2,000พอดีต้องมีหลักฐาน
ต้องมีหลักฐาน
อาค่ะ
นะก็เกิน 2,000 ไปต้องมีหลักฐานถึงจะฟ้องได้
ค่ะ